ดำน้ำสาบานเป็นตายยังไงเราจะไม่มีวันทิ้งกันเด็ดขาด เราจะเป็นเพื่อนกันเราจะไม่ทิ้งกัน เราอะจะไปไหนไปกันว่ายไหนว่ายกันเป็นตายยังไงเราจะไม่มีวันทิ้งกันเด็ดขาด
และนั่นแหละ ที่ทำให้ผมเสียใจมาตลอดชีวิต แต่ผมก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไม
ทำไมดวงวิญญาณเหล่านั้นถึงไม่ยอมเลิกลาใช่ไหม
บ้า คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
นี้
คุณมีองค์เหรอ
ผมไม่ได้มีองค์หรอก ผมก็ ยังงงอยู่เลย
แปลกนะ
อืม ผมก็แปลก
ลินเต็มแก้วหายหมดเลย
สาบานไง พวกเราเคยสาบานกันไว้ พวกเขาถึงไม่ยอมไปไหน
นั่นไง ว่าแล้วเชียวมันต้องมีเหตุ แรงสาบานนี่เอง
แล้วแล้วไงอ่ะ หมายความว่าผีพวกนั้นต้องเอาเธอไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
พวกที่ตายถ้าเขารู้จักคำว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก พวกนั้นเขาจะรู้หรือเปล่า ว่าไอ้พวกที่อยู่เนี่ย ก็ไม่ได้สบายหรอก ฮะ เออ พัดลม ต้องทนทุกข์ทรมาน อยู่กับความทรงจำอันเลวร้ายแบบนี้ ไปตลอดชีวิต
น้าหาอะไรครับ
หาลูกบิด
โอ้ นั่นมันไม่ใช่ประตู โอ้นะนี่ตาบอดมาตั้งหลายปีทำไมไม่รู้จักฝึกประสาทสัมผัสบ้างเลยนี่ลูกบิด
บ้า เอ็งไม่ถามได้โดนใจมาก <laughs> อย่าดูถูกคนอย่างข้านะเว้ยถึงแม้ตาข้าจะมองไม่เห็นแต่ประสาทสัมผัสของข้าน่ะ ไวกว่าคนปกติทั่วไปอีกจมูกข้าเนี่ยเว้ยดมกลิ่นได้ไกลเป็นกิโล หูข้าเนี่ยเหมือนตาที่สามว่องไวและแม่นยำมือคำไม่เคยพลาด อืม
ไม่รอด
อะไรนะ
ถามว่าน้าจะไปไหน
อ๋อ จะไปทำธุรกิจที่ร้านข้าวต้ม
ขายลอตเตอรี่ดิ
เอาสักใบไหมล่ะ <laughs> ไม่แน่นะเพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้ซื้อเครื่องบินหนีผี
ไม่เอาไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
ไอ้นี่แปลก <laughs> เคยได้ยินคำนี้ไหม สาบานได้ ก็ต้องถอนสาบานได้
ถอนสาบาน เสียงอะไรอ่ะ
ตกกระได นะ นะผู้กองช่วยเราหน่อยนะ
นี่ ติดคุกออกมาโบกรถนี่ยังไม่พอใช่ป่ะ แล้วก็อย่ามาเรียกผู้กองอีก ถ้าเจ้านายมาได้ยินเข้าเนี่ยโดนไล่ออกเนี่ย
ตกลงจะช่วยหรือไม่ช่วย
บอกว่าไม่ก็ไม่เดี๋ยวโอ้
ผู้กองผู้กองผู้กองช่วยด้วย
พอ
เลยนะครับผู้กอง
พอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเออยอมแล้วไปก็ไป
ช่วยผมได้ ขอบคุณครับ
เออจริง
เดี๋ยวให้ข้าพาไปแก้สาบานที่นั่นน่ะเลย <laughs> บ้าไปแล้ว <laughs> แม่นนะเราเนี่ย
นะ นะช่วยหน่อยนะคือมีแค่น้าคนเดียวที่ช่วยได้อ่ะผม ไม่มีใครพาฉันไปที่นั่นได้อ่ะ
โอ้ยใครจะไปที่นั่นผีออกเพียบใครไปก็บ้าแล้ว เขียวจ่อแทงไม่ลง รีบอย่างนั้นเขาเรียกว่าหล่น ก็ต้องสั่งสอนให้ดูกันซะหน่อย แถวบ้านข้าเขาเรียกว่าฉาย ไม้เดียวหมดโต๊ะ <laughs> ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> สนุกนะไม่ค่อยอยากแทงหรอกแสบมือ <laughs> เป็นไง อ่อยไว้หน่อยเหลือไว้ให้หมามันแดก
นะ เอางี้แล้วกัน นะ ช่วยหน่อยพันห้า
นี่เองอย่าเอาเงินพันห้ามาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย
เสียงเป็นไรอ่ะ อ่ะสามพันห้าพันเจ็ดพันโอเคไหมเก้าพันหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นแปดอ่ะ
โอ้ยเว้นเวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
สองหมื่นเอาก็เอาไม่เอากลับแล้ว
เอาสิวะ ผมผีที่ไหนจะมี
นี่ไง
ตกลงตามนั้น
สองพัน
สองพันหายไปหมื่นแปด
เฮ้ย ไปเล่นที่อื่นได้ป่าวะ กูรำคาญ มึงให้กูแทงสนุกแทงมึงเนี่ย
อ้าวอ้าว ไอ้สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เชี่ย เอาป่ะ
เสียงอะไร
มีด
แหลมเชียว
พี่ พูดก็พูดเถอะ ผมสักเมตตาไม่ได้สักคงกระพัน ผมไม่ได้เดินสายนักเลงหรอก แต่ทางเนี้ยมีพี่อยู่แล้ว ผมก็อุ่นใจ ทางใครทางกันแล้วกันพี่นะ มึงอยู่รับมีดแทนกูก็เชิญ ลาแล้วพี่
มา มาธุระครับ
พูดขี้อะไรแม่งวะ สักเรื่องชิบหาย
ที่นี่แน่นะ แล้วทำไมเราต้องมากันตอนคืนด้วย
มันไม่ใช่กลางวัน
นี่ตอบเอาจริงหรือตอบคนตีนเนี่ย
นี่ ไอ้หนู เป็นเด็กเป็นเล็กทีหลังอย่าพูดกันนะอย่างนี้นะ
ทางโน้น
ผมอยู่นี่
ทางโน้น
ดาวแพรบ ก็เขาสาบานไว้ตรงไหนอ่ะเราก็ต้องมาแก้ให้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกวิธี
แล้วทำไมมันร้างขนาดนี้อะคะ
เออ
ที่เนี่ยมันถูกปล่อยร้างมานานแล้ว ใช้งานอะไรไม่ได้อีกอย่างน้ำก็ท่วมหมด เขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น ที่นี่ก็เลยปิดยาว
น้ำท่วม ทำไมน้ำถึงท่วมมานะ
หลังจากเรือไททานิกจม น้ำแข็งขั้วโลกก็เริ่มละลาย
นะนะนะ
ชาวบ้าน
พอเหอะพอเหอะเดี๋ยวเช้า
อืม
สระน้ำอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว เอ็งยังไม่รู้อีกเหรอ
ก็บางเรื่องจำได้บางเรื่องมันยังจำไม่ได้นะ
เออคือความจำเขาไม่ได้กลับคืนมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะไม่งั้นจะให้คนตาบอดอย่างน้าพามานี่ไง
อืม ถ้างั้นตามมา ทางโน้น
เดี๋ยว ไปไหนเนี่ย
สระน้ำ
สระน้ำที่ไหนแน่ใจเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้ทางเนี้ยมันทางที่เรามาเมื่อกี้นะ
ทางนี้
เฮ้ย ผมว่าทางนี้มากกว่านะนะ
ขอบใจนะที่บอก
ทางนู้น พวกอะไรของแกวะเนี่ย
อ้าว แกรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงนะเขาเขียนอยู่เนี่ย ศูนย์กีฬาเยาวชนแหง่แหง่
อะไร
เรามาถูกแล้ว
เอาถูกแล้วก็เข้าไป
ไปเถอะไป
ระวังฟุตบาท
มันติดล็อกอ่ะ
ทุกคนถอยออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผู้กอง
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ยิงกุญแจไง
โอ้ดูหนังมากไปปะเนี่ยผู้กอง ยิงปืนเสียงมันดัง แล้วอยากโดนตำรวจจับตำรวจหรือไงฮะ
เออวะ ยังไงอ่ะ
ไงอ่ะ
ถือดิถือดิ คือมันต้องหาเหล็กประมาณสักท่อนขนาดเนี้ยทุกคนช่วยดูหาแบบ คือ มันต้องทุบอ่ะกุญแจมันถึงจะออก เหล็กอ่ะ ถอย
ตื่นทั้งประเทศไทย
แอ่ง จะล็อกทำไมวะฮะ กลัวคนเข้ามาขโมยตำลึงมึงหรือไง ชิบหาย สถานที่ควรล็อกไม่ควรล็อก ไอ้ที่สถานที่ล้างๆแบบนี้ล็อกแน่นหนาเหลือเกิน หี ยายกูรู้นะว่าใครล็อกอ่ะ สัตว์
น้ามีกุญแจ
ตานะตุ๊กแก ตาตาตาดูดิ
โอ้โห อ้วนเชียวไอ้ควาย ตากูบอดจะมองอะไรเห็นวะเราเป็นคนเห็นผีไม่ได้ ไป
นี่